Rush. Boy, you got me caught up. Yeah, you got me caught up. I don't wanna rush. Boy, you got me caught up. Yeah, you got me caught up. I don't wanna rush. Boy, you got me caught up. Yeah, you got me caught up. I don't wanna rush.
โอเค มาละ โอเค ก็ สวัสดีทุกคนนะ สวัสดีช่องแชท สวัสดีทุกอย่าง สวัสดีทุกคนด้วย นะ งาน Cosplay แน่นอนนะ เรามาพูดถึงงาน Cosplay ซึ่งผมต้องเตรียมรูปไป เราจะเตรียมรูปมานะ ต้องนั่งจัดโหลดเอาใหม่นะ ท็อปโดเนทเราใหญ่เกินนะ ชื่อยาวเกินนะ โอเค อาจจะไม่สบายด้วยนะ ว่า เห็นไหมสิ เรามัน คนเรามันไม่สบายทุกเมื่อ บีบหัวยุง อุ้ยมาวางไข่ในตัวฉัน <coughs> ก็จะประมาณนี้ ก็จะประมาณนี้อาการ โอ้ยเป็นทุกอย่าง เป็นทุกอย่างที่เป็นได้ เออไม่ใช่ภาพนี้สิ อ่ะ ผมจะเอาสภาพเอ่อตัวผมตอนไป งานคอร์สนะ เอามาขึ้นไว้ให้ก่อน งานคอร์สนะ รอบนี้ที่ไปมันเป็นงานเปิดบ้านวิชาการ ก็เลย ไม่ได้ถ่ายอะไรมาน่าจะเยอะเพราะพอสมควรเพราะว่า ความจริงมันใกล้แหละมันมีอยู่สองที่ หลักๆก็จะพูดถึงสองที่ที่ไป ก็คือใกล้ๆวิทยาลัยผมกับ เอ่ออันนึงที่ไกลค่อนข้างไกล แต่ว่าภาพอินเสิร์ตเราไม่ขึ้นเลย งั้นเรามีวิธีแก้ง่ายแป๊บนึงครับ ผมลืมโหลดมา อ่าเดี๋ยวเอางานอีกงานหนึ่งให้ดูก่อนแล้วกันเป็นงานแรกที่ไป เมื่อวันเสาร์นี้ เอ้ยไม่ใช่เสาร์นี้ เอ่อเมื่อวันอังคารนี้อ่ะใช่วันอังคาร วันอังคารผมไปเปิดบ้านวิชาการที่โรงเรียนใกล้ๆนั่นแหละ แล้วก็จะมีอะไรหลายๆอย่างนิดหน่อย คือส่วนใหญ่ในอีกงานหนึ่งเขาไม่มีอะไรให้มากเราก็ผมก็ไม่ได้ไปถ่ายอะไรเยอะด้วย โอ้ย ขนาดไม่ได้เปิดพัดลมด้วย ป่วยขนาดนี้ อ่ะคือ ถ้าพูดตามตรงเปิดบ้านวิชาการเขาจะไป นี่กันดูงานดูแบบ สิ่งวิชาการกันแต่ ตัวผมน่ะนะ <laughs> ไปคลอสเพลย์ เออเดี๋ยวแป๊บนะขอนั่งตัดแป๊บนึงนะ ติดหน้าหลายคนเลย เดี๋ยวผมผมเบอร์ให้แล้วกัน เบอร์ภาพเอาละ เพราะว่าสภาพ สภาพนี่คือถ้าผมถ่ายติดใครแล้ว ก็ขออภัยด้วยนะ หรือไม่ก็เจอผมในงานก็มาทักได้ ถ้าเจอตัวนะ ปกติผมเดินไปรอบๆอยู่แล้ว ก็จะมีถ่ายประมาณ สามสี่ คนแหละ เข้าสู่กระบวนการเบลอหน้าอยู่แล้ว <coughs> โอ้ย เวลากินของหวานเยอะเลย ความจริงที่พวกนี้ที่จะมาไลฟ์แบบไม่ค่อยไลฟ์บ่อยนี่ก็ ความจริงผมมี Post-it ติดอยู่นะ Post-it เขียนว่าเนี่ยมาไลฟ์ไลฟ์วันที่สิบยี่สิบเอ้ยสิบเดือนสองวันที่สอง เอ้ยปีสองศูนย์สองสี่ มีไลฟ์การคุยถึงเรื่องงาน Cosplay โอ้ยไปหมดเลย ไปไหนจูจ๋า ใช่คือมีการคุยถึงงาน Cosplay โอ้ย ซึ่งผมได้ไปมาละ ก็ถือว่าค่อนข้างดี สิ่งที่ได้กลับมานะ เป็นเรียกว่า ภาพ กล่องภาพเลย กล่องกระดาษภาพเออ เป็นกล่องกระดาษภาพที่ ไม่มีเลยเลย มีแค่ภาพ จริงๆ เออไม่เอาไอ้การไอ้งานนี้ไม่ต้องไปไม่ต้องถ่ายมันเยอะเพราะว่า เออไอ้งานเปิดบ้านงานแรกอะ ผมจะบอกให้ไม่มีอะไรเลย คือ ขึ้นชื่อว่างานวิชาการใช่ไหม แต่ว่า โรงเรียนอะโรงเรียนนั่นอะคือแบบ ผมผมไปดูผมไปนะผมเดินไป ผมเป็นคนเดินไปแล้วก็เห็น โอ้ พระเจ้า งานเปิดบ้านวิชาการว่ะ ผมถามเพื่อนก่อนละก่อนเข้าไป โอ้ย ผมว่าจะไม่ได้ยินนะฮะ ถ้าได้ยินก็ขอโทษด้วย เพราะว่ามันช่วยไม่ได้ป่วย อาการมันหนักมาก โอ้ย ช่วงนี้ผมก็ป่วยนิดหน่อยมันไม่ได้ขนาดนั้น แต่ก็ก็ถือว่าดีขึ้นมาบ้าง อ่ะเดี๋ยวเอาสภาพ ตอนไปงาน ให้ดูแล้วกันว่าอันนี้คือไปไปมาแล้วนะ บอกเลยว่า เปิดงานเปิดบ้านวิชาการแต่ละที่นี่คือเขาแบบ แปลกมาก บางที่นี่คือแบบว้าววิชาการ วิชาการ แบบว้าว แบบ สอนมีหลักสูตรสอนอะไรแปลกๆแบบเอ้ยผมแบบยังไม่เคยเห็น แบบโอ้โหเขาก็เอาจริงจังกันมากเลย อ่ะเดี๋ยวผมเปิดให้ดู นี่นี่อันนี้จะเป็นภาพตอนสภาพผมตอนไปเอ่องานแรก ขอแบบ ก็คือสภาพจะเป็นประมาณนี้ อ่ะ ก็เซ็นเซอร์หน้าตัวเองนั่นแหละ นี่เป็นภาพตอนไปงานแรกนะฮะก็ชุดนี้แหละ ไอ้หน้ากากนี่ก็หน้ากากเดิมหน้ากากเดียวกันกับที่ใส่อยู่ตอน ที่ นั่งไลฟ์อยู่ตอนนี้นะ อ่ะ ถอดหน้าเดี๋ยว บางทีก็ ความจริงเนี่ยไองานที่สองผมมีเรื่องจะสารภาพคือผมลืมเอาหน้ากากไป ใช่ลืมเอาหน้ากากไปมันวางอยู่ที่บ้านผม อืมใช่ นั่นแหละ แล้วก็แบบ เชี่ย เราลืมอ่ะ ลืมหน้ากากมาทำไงดี คุณเห็นข้างหลังไหม ข้างหลังตรงนั้นต้องเดี๋ยวเขาให้เห็นด้วย อ่ะ ข้างหลังตรงนี้นะ ตรงใต้เท้าผม ไอ้นั่นคือกระเป๋าผม ไอ้นั่นคือกระเป๋าผม กระเป๋าผมมีทุกอย่างผมบอกเลย มีแม้กระทั่งคัตเตอร์มีคัตเตอร์มีอะไรเต็มเลยหมด แบบ ไอ้เหี้ยคือต้องการอะไรต้องการอะไรบ้าง อ๋อต้องการคัตเตอร์ อ่ะกูมี ต้องการอะไรไหมเออมีกรรไกรไหมมี เอาไปเลยอย่างเงี้ย คือแบบ แม็กกระเป๋าผมแม่งมีแบบทุกอย่างมีทุกอย่าง everything is my in my bag อะ นั่นแหละ คือแบบขออะไรก็ได้มีคอมด้วยมีนู่นมีนี่มีนั่นมีอะแดปเตอร์มีทุกอย่าง นั่นแหละก็เป็นความแบบความขี้แบบขี้พกชอบพกของเยอะๆของผม อืมสภาพก็จะเป็นประมาณนี้ อ่ะ งานแรกก็ไม่มีอะไรมากก็เฉียบ จริงงานแรกไม่มีอะไรไม่มากไม่เรียนมากไม่มีอะไรมากมีแค่นี้ แล้วก็เออใช่พอ พูดถึงพอกลับพอตอนกลับอ่ะ ผมเดินกลับไงผมเดินกลับวิทยาลัยพวกมันใกล้กันมันเดินแค่สองกิโล ทีนี้เวลาเดินกลับปกติผมไม่มีใครมาช่วยเลยบอกไม่มี จอดหนูจ๊ะไปไหนเอ่ยเดี๋ยวไปส่งไหมความจริงเคยมีอยู่รอบหนึ่งตอนที่เดินมา ไปโรงเรียนนี้ ใช่ มีประมาณหนึ่งรอบ แล้วหลังจากนั้นก็ไม่มีอีกเลย นั่นแหละ แต่วันนี้ มันวันวันอังคารนะวันอังคารที่มางานเปิดบ้าน พิเศษมาก มีป้าคนหนึ่งเขาบอกว่าหนูจ๊ะ จะไปไหนเดี๋ยวป้าเดี๋ยวป้าไปส่ง เรียนอยู่ไหนเนี่ยหนูก็เลยบอกชื่อวิทยาลัยผมไปผมก็แบบที่ไหนอ่ะผมก็เลยบอกชื่อโรงเรียนข้างๆนั่นคืองานที่สองที่ผมไป ด้วยแหละ เขาก็บอกอ๋อโอเคจ้ะเดี๋ยวไปส่ง เขาก็แบบเออวันนี้ป้ามาทำบุญนะเฮ้ยวันนี้ป้าได้บุญละได้บุญจากการส่งหนูเออ ผมแบบโอ้ขอบคุณมากครับ ผมก็เลยอวยพรเขาโดยการบอกว่าขับขี่ปลอดภัยนะครับไป แค่นี้จริงๆงานแรกมีแค่ป้าใจดีคนหนึ่งจริงๆเรื่องที่จะเล่าได้ แล้วก็ อ่ะงานที่สอง เราตัดไปที่งานที่สองเลย นั่นคืองานเปิดบ้านวิชาการอีกโรงเรียนหนึ่งซึ่ง งานนี้ มันคือโรงเรียนเก่าผม นี่ เห็นปะเอ้ยเชี่ย ได้อยู่อ่ะ ผมเบลอร์ได้ให้หมดละไม่ต้องห่วง ไม่ต้องห่วงนะจ๊ะหนูๆน้องๆไม่ได้ออกกล้องกูหรอก ซึ่งอันนี้เพื่อนผมเป็นคนถ่ายแม่งห่างแม่งกลัวกลัวอะไรเป็นโลขนาดนั้น นี่คือสภาพนะครับ สภาพของคนที่ตื่นมาแปดโมงนะ พร้อมกับชุดเดิมฮะและลืมหน้ากากของเขา คือ วันนั้นไม่ใช่เลยเว้ย มันลืมอะไรไม่รู้อยู่ดีหน้ากากแบบไอ้เหี้ย โหแบบ ก็คิดอยู่นะว่าคิดอยู่นะว่าเอ๊ะตัวเองเก็บหน้ากากยังวะ เก็บแล้วเก็บแล้วเก็บไปแล้วแต่ว่า เก็บแต่ลืมว่าตัวเองไม่ได้ไม่ได้เอามานึกว่าเอามาติดกระเป๋าไว้แล้ว ไม่ใช่ไอ้บ้านึกว่ามี ก็แบบ โห เออใช่ แล้วก็แบบ ว้าว ฉันนี่มันขี้ลืมจริงๆก็เลยประดิษฐ์หน้ากากก็เลย ตอนนั้นคือผมใส่วิกใส่วิกผู้หญิงนะก็โดนจับไม่ได้โดนจับแต่งเองกูจะขอผมขอเขาเอง นั่นแหละ ก็เลย ต้องประดิษฐ์หน้ากากตัวเองขึ้นมาโดยการไปซื้อเทปจากเอ่อสหกรณ์ ซึ่งผมรู้ว่าสหกรณ์อยู่ตรงไหนมันอยู่ตรงโรงอาหารนั่นแหละผมก็เลยแบบ เออไปซื้อเทปอุ้ยเคาน์เตอร์แม่งดีว่ะผมก็ว้าวโรงเรียนที่นี่พัฒนาขึ้นแล้วในที่สุด สุดท้ายห้องน้ำชายแม่งก็พังอยู่ดี ไม่มีอะไรหยุดห้องน้ำชายจากการ โดนพังได้หรอก ห้องน้ำชายแบบว่า มันโดนพังบ่อยนะ ไม่มีสิ่งใด ทำลายเอ่อ ทำลายนิสัยของคนเราในการชอบพังทำลายห้องน้ำชายแล้วมีศิลปะเต็มกับฝาผนังหมดเลย แม่งมีคำหลายคำเลย ใช่นั่นแหละ แล้วก็ส่วนใหญ่ที่ผมเดินในงานผมเอากระเป๋าไปด้วยนะหนักสองกิโลครึ่งมั้ง ใช่สองกิโลครึ่งผมแบกติดหลังมาตลอดงานสิบสองชั่วโมง เอ้ยไม่ใช่ตั้งแต่สิบสองชั่วโมง เอ่อผมเข้าตั้งแต่แปดโมงครึ่งเอ้ยแปดโมงแต่งตัวห้าสามสิบนาทีเอ่อ เก้าโมงสิบ สิบโมงสิบเอ็ดโมงสิบสองสี่ชั่วโมง ผมถือกระเป๋าสี่ชั่วโมง เอ้ยไม่ดิ เพื่อนผมมาตอนอันนี้ด้วยว่ะ เพื่อนผมมาตอน สามโมงนะเอ้ยไม่ใช่สามโมงกี่โมงวะ เอ่อ เก้าโมงก็ประมาณ เอ้ยไม่ใช่เก้าโมงสิบเอ็ดโมงก็ หลังจากผมประมาณสามชั่วโมงแล้ว ผมเดินในงานถึงเที่ยงอะ แล้วค่อยกลับไปเรียนต่อด้วยชุดสภาพชุดเนี้ย คุณคิดสภาพดิผูกไทอยู่อะยังผูกไทไปเรียนอยู่อะแบบว้าว คนมองผมเต็มเลยวิทยาลัยผม และนิสัยประจำผมก็คือเอาหูฟังไปคอคอ ทำให้มัน กองอเล่น ผมว่าผมต้องไปหาหมอจริงว่ะ <coughs> ว่าเป็นทุกอย่างจริงๆอะ ไอก็เป็น ไอก็เป็นน้ำมูกก็เป็นโอ้ตายแล้วพอดี คือ ตอนใส่ชุดเนี่ยไม่ได้คิดอะไรเลยนะว่าชุดแม่งจะร้อนไม่คิดเฮียเดินในงานจริงแม่งร้อน เนี่ยอ่ะ แล้วก็ สภาพในงานก็ งานก็จะแบบ ดูดีดูดูหรามาเฮาเลย นี่อะไรอ๋อไม่ใช่นี่ภาพพี่พี่ชิโร่นี่หว่า มาพี่ วันนี้พี่ไม่มาพี่พี่มาในไลฟ์อะพี่พี่มาแค่ในแชท อ่าคือ ถ้าเอาตรงๆก็คือมันมี มันมีแบบว่าผมเคยเรียนอยู่ที่เอ้ยเอาง่ายๆคือผมเรียนเคยเรียนอยู่ที่นี่ผมก็เลยรู้ว่าตรงไหนไม่มีห้องน้ำบ้างแต่ไม่เคยรู้เลยว่าห้องน้ำ ที่ตึกบางตึกมันมี นั่นแหละผมก็เลยแบบว้าว อยู่ตั้งนานไม่เคยรู้อะไรเลย นั่นแหละ ตอนนี้ก็เลยมีปัญหาว่า เอ๊ะวันนี้เอ๊ะตอนไปงานนี้ก็เลยมีปัญหาว่า ไม่ค่อยกล้ากล้าเข้าโรงเรียนเพราะว่า มันมีกฎอยู่มันมีกฎใหม่เพิ่มเข้ามาอยู่คือห้ามเด็ก เด็กช่างเด็กช่างวิทยาลัยผมเข้าเด็ดขาด ถ้าจะเข้าต้องเข้าหลัง เจ็ดเอ้ยหกหลังหกโมงไปมั้งเอ้ยไม่หลังห้าห้าโมง ไม่ห้าโมงเป็นต้นไปเข้าได้ละ <coughs> แล้วแบบ โอ้โห ร้านมันมีร้านปิ้นร้านหนึ่งขายอุปกรณ์ ขายพวงกุญแจอนิเมะผมอยากไปซื้อ แม่งปิด ห้ามเด็กผมเข้าห้ามเด็กช่างผมเข้า ทำไงได้อะ เราก็แบบเราต้องยืนรับชะตากรรมตัวเองแบบว่าเชี่ยเราเป็นเด็กช่างเราเข้าไม่ได้ แล้วแบบเนี่ยเปิดบ้านวิชาการอัดอั้นมานานขอซื้อให้อะไร ซื้อมาตัวเดียว ทำไม นั่นแหละผมเพิ่งมานึกตอนได้ตอนที่เพิ่งกลับบ้านมาซื้อตัวเดียวทำไม ผมก็ลืมไป เออเราซื้อของ VTuber มาแล้วเราเอ้ยมันมีของ VTuber เป็นของอี อ่า Hololive Hololive เออใช่ gen ไหนวะ Aqua gen ไหนวะลืมแล้วช่างแม่ง เออนั่นแหละเป็นของ Hololive แล้วก็ทีนี้ก็ซื้อมา ซื้อมาทีนี้เดินทั้งงาน เราพูดถึงงานดีกว่า งานงานนี้ งานคอสเพลย์นี้งานหรือว่างานเปิดบ้านที่เราคุ้นเคยเคย มันมีตลาดซึ่งในตลาดแม่งเสือกมีคนคอสเพลย์ทำอาหาร ผมแบบว้าว ไม่ร้อนบ้างเหรอครับพี่ นั่นคือเพื่อนผมหนึ่งคนและอีกคนหนึ่งใครไม่รู้ผมแบบว้าวเอ้ยไม่ไม่ร้อนเหรอเพื่อน ไอผมใช้คำว่าเซเออผมเรียกว่าเซบาสเตียนเลยไอไอเซบาสเตียนนี่แม่งก็แบบไอ้เหี้ย เอ้ย เออไม่ร้อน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 มึงใส่วิกทั้งวันมึงใส่วิกยาวคือเออแต่ไม่ยุ่งกับมึงก็วะก็แบบเอ้า เออใช่ของมันไม่ยุ่งนี่หว่าผมก็เลยเออจริงด้วยของมันไม่ยุ่งของผมมันอะยังไม่ยุ่งวิก วิกเขายังสภาพดูดีอยู่ของผมนี่สิไอ้ แม่ง เหมือนแบบ ผ่านสนามรบมาเยอะ มันก็เลยแหวกแหกไปหน่อยไม่ใช่วิกผมเลยวิกเพื่อนผมผมยืมเขามา แล้วทีนี้ ไอ้เรื่องงานเนี้ย ตรงที่แบบไปตลาดอะเห็นมีคนแบบคอสเป็นเอ่อ ไอเซบาสเตียนเพื่อนผมคนนึง แล้วก็มีคอสเป็นอควาเออโฮชิโนะอควา โอ้ย แล้วทีนี้ไอตอนในงานอะไม่ได้คิดอะไรหรอก ผมหาคนคอสถ่ายยากมาก แล้วแบบผมขอเขาถ่ายสองคนเขามาคนเดียวผมแบบ เฮ้ยเอาอะไรอ่ะผมอยากถ่ายทั้งสองคนเลยอ่ะ คุณกลัวคำสาปแบบถ่ายตรงกลางยืนผมยืนตรงกลางแล้วผมจะตายห่าแล้วคุณแบบ ไม่แบบแล้วคุณแบบเอ๊ะแบบอยู่ผมยืนตรงกลางแล้วคุณชีวิตสั้นเหรอแบบไอ้ข่าวเอ๊ะแบบ เออเรื่องเล่าญี่ปุ่นมั้งเออ เออถ่ายตรงกลางอายุจะสั้นลงเงี้ย ก็คุณก็ไม่ต้องกลัวก็ไม่ต้องเป็นไรผมอายุสั้นก็โอเค ใครมาสายใช้แบตผมไหมวะเนี่ย และทีนี้ ทั้งหมดในงาน นี้มันมี คนที่พี่ผมอ่ะ พี่ผมที่มาถ่ายให้ เออเอาง่ายๆไอ้คิริโตะเออ พี่ผมกูเรียกว่าไอ้คิริโตะไอ้คิริโตะอะไรไอ้ที่ หน้าตามันอันนี้สุดแล้ว ไอ้คิริโตะเว้ย มัน เออไอ้พี่คิริโตะมันอันนี้ ตอนที่เขาทำรูปหัวใจกับผมมันถ่ายหน้าตัวเองมา ทีนี้ผมก็เลยโกรธแม่งมากตอนนี้ผมโกรธมากๆโกรธสุดๆโกรธแบบไอ้ไม่เคยโกรธใครมาก่อนอะ เชื่อไหมผมพูดตั้งแต่เที่ยงอะ ด่ามันตั้งแต่เที่ยงครึ่ง จนจนแบบกลับบ้านมาเจออยู่ใน Discord Discord สี่ทุ่มห้าทุ่มยังเอาอยู่ ใช่สี่ทุ่มห้าทุ่มยังยังด่ามันอยู่ แล้วก็จนมันเข้ามาผมก็เลยแบบบอกเลยทำทำไมพี่ พี่รู้ไหมพี่ทำร้ายผมมากเลย ผมก็เลยแบบตอนนี้คือแบบผมเริ่มผมเริ่มแล้วอ่ะผมเริ่มแบบทนไม่ไหวแล้ว <laughs> นั่นแหละ ผมก็เลยแบบไอ้เหี้ยมึงทำทำไมวะทำแบบ ทำกับคนที่เพิ่งมาแบบ นานๆทีจะได้เข้ามาอย่างเงี้ยโอกาสอย่างเงี้ย ไอ้คิริโตะ เออไอ้เหี้ยพี่คิริโตะหัวควยของกู นั่นแหละผมก็เลย ค่อนข้างจะไม่ enjoy กับ ไม่ enjoy กับการกลับมาเท่าไหร่กลับมาปั๊บอยากอยากไปขอถ่ายอีกรอบอะแบบ เออคุณครับขอถ่ายอีกรอบได้ไหมครับพอดีเมื่อกี้เขาแกล้งอะ ผมก็เลยแบบโอ้ แม่งเลย ถ้าเกิดว่าถ้าเกิดว่าเขาได้ดูคลิปนี้อยู่ขอ ขออนุญาตถ่ายนอกสถานที่เฮ้ยไม่เอา ขอถ่ายนอกสถานที่เออขอถ่ายนอกสถานที่ได้ไหมครับ หาแบบหามุมดีๆถ่าย เดี๋ยวผมเอาตากล้องดีๆมาถ่ายให้ด้วย นั่นแหละ คือแบบโกรธมากโกรธโกรธมันจนถึงตอนเนี้ย ผมยังไม่หายโกรธมันเลย ผมติด เอ้ยติด Post-it ไว้จะแม่งเลยติดแบบ Post-it ติดไว้ตรงกำแพงว่า จำไว้วันนี้เป็นวันที่มึงโกรธเกลียดไว้มากที่สุด ความจริงคือแบบ ไอเราเองก็แบบว่า ก็ไม่ได้ดีจังอะไรขนาดนั้นในเวลา เวลาไปงานพวกนี้ แต่ว่า ถ้าเกิดเราแบบ ผมแบบผมไปงานเนี้ยแล้วแบบเจอ คนคอสเพลย์สวยๆแล้วแบบอยากถ่ายรูปจัดๆแล้วแบบพี่ผมมาทำให้ผมโกรธโกรธโกรธเกลียดเลยอ่ะแล้วนี่ก็เป็นเดี๋ยว อีกรูปนึง นะครับ